โอ้ปลาแดงใหญ่ครับนี่ โอ้ตัวสวยครับตัวสวย จากสะพานมาถึงแค่ตรงนี้แล้วครับเนี่ย เห็นสะพานอยู่แล้วครับเนี่ย ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาเก็บเบ็ดเหยื่อกุ้งนะครับ นี่ครับลงไปนิดเดียวครับประมาณ200กว่าตัว นะครับ ลงหน้าสะพานใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะได้ไม่ได้วันนี้ กลางแม่น้ำเลยครับผม รับชมไปเรื่อยๆนะครับ มาลุ้นต่อลุ้นต่อ จะได้หรือไม่ได้ครับวันนี้ หมายสะพานกลางน้ำนะครับ มาแล้วครับเหยื่อกุ้งเราตัวแรก ปลาอะไรครับหน้าสะพานแล้วเนี่ย โอ้ปลาแดงปลาแดงครับปลาแดงมีข้างล่างอีกนะครับ นี่ เหยื่อกุ้งเราทำงานแล้วครับ ตัวนี้ปลาอะไรครับ โอ้ตัวนี้ดึงหนักเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นปลาแดงเหมือนกันตัวนี้ โอ้สังวาสครับ โอ้สังวาสตัวเบ้อเร่อเลยยังมีอีกนะครับเนี่ย มีข้างล่างอีกครับ โอ้โหกินต่อกันเลยตรงนี้ ตัวนี้ปลาแดงครับนี่3ตัวติดๆครับนี่ โอ้หน้าสะพานนะครับ เดี๋ยวกุ้งเราทำงานแล้ว มาอีกตัวนึงแล้วครับผม ที่นี่กิน3ตัวเลยนะครับ โอ้นี่ก็ปลาแดงครับเนี่ย นี่ครับสวยๆเลยครับ เหมือนมีอีกนะครับมีไหมข้างล่าง ปลาหรือหิน โอ้มาอีกตัวแล้วครับเนี่ย ใกล้กันเลยนะครับแถวนี้ ปลาอะไรครับ โอ้ตะโกครับ ตัวไม่โตเท่าไหร่นะครับ อีกตัวแล้วครับ เหมือนปลาตะโกครับตัวนี้ ดึงแรงนะครับ โอ้ตะโกครับตะโก นี่ อีกตัวแล้วเนี่ย ปลาอะไรครับ โอ้โห ปลาตองครับโอ้โหตัวใหญ่ครับเนี่ย จะตายครับ จมน้ำตายเลย เหมือนมีอีกตัวนึงครับเนี่ย ใกล้ๆกันเลยครับ ตัวนี้ปลาอะไรครับ โอ้โหครับ นี่ เหยื่อกุ้งก็จะเจอตะโกกบ่อยนะ ตัวแล้วครับ โอ้ครับ โอ้เจอตะโกกบ่อยแล้วครับ ไปกันแล้วครับทุกคนปลากายครับตัวนี้ โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ โอ้ตัวสวยครับตัวสวย โอ้แรงมากครับตัวนี้ ยอมขึ้นเลยครับ นี่เรียบร้อยครับกายครับ โอ้ สวยนะครับตัวนี้ กายเรา ตัวนะครับ โอ้ตะโกครับ โอ้นี่ โกจะเยอะหน่อยนะครับเหยื่อกุ้ง ตัวนะครับนี่ อะไรครับตัวนี้ น่าจะเป็นตะโกกเหมือนเดิม ครับโอ้ ตัวสวยๆนั่นเลยครับ นี่ โอ้โหน่าจะตัวใหญ่ครับดึงหนักเลยครับ น่าจะเป็นปลาแดงใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ แดงหรือปลากาย อะไร โอ้ปลาแดงใหญ่ครับนี่ โอ้ มาแล้วนี่แดงใหญ่เรา อะไรครับปลาแดงใหญ่เรา ตัวแล้วครับ โอ้นี่ ปลาฉลาดหรือว่าปลาตองนี่นะครับ เป็นเหยื่อกุ้งนะครับ ไปตัวแล้วครับเนี่ย โอ้ปลาตองครับเนี่ย ตองหรือว่าปลาฉลาดนี่แหละครับ สองตัวใกล้ๆกันเลยครับ โอ้นี่ปลาปีกไก่ เนี่ยปลาปีกไก่นะครับ ครับเบ็ดเราก็หมดแล้วครับเนี่ย มีตัวสุดท้ายนะครับโอ้ยปลาตะเพียนทอง นี่ ตะเพียนทองครับ เบ็ดเราก็หมดแล้วนะครับ เหยื่อกุ้งเราก็หมดแล้วเดี๋ยวไปดูผลงานครับผม นี่ครับลงจากสะพานมาถึงแค่ตรงนี้แล้วครับเนี่ย เห็นสะพานอยู่แล้วครับเนี่ย เหยื่อเราไม่เยอะนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานครับ ครับผลงานเหยื่อกุ้งเรานะครับเนี่ย ปลากาย1ตัวแล้วก็ปลาแดง4ตัวนะครับนี่แล้วก็มีปลาตะโกก ปลาตองนะครับ แล้วก็สังขวาสครับก็ยังพอมีผลงานให้ชมนะครับเบ็ดนิดเดียวครับ หาเหยื่อยากครับ ก็ยังพอมีผลงานนะครับผม